เรามีทั้งกล่องดิจิตอลและก็กล่องดาวเทียมแต่ว่ามีทีวีอยู่แค่เครื่องเดียวจะทำยังไงดีเราก็แค่ถอดออกแล้วก็เสียบอีกเครื่องหนึ่งก็แค่นี้เองแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วแต่เรามีตัวนี้มันคือ AV Selector มาเราจะลองทำดูนะครับผมเครื่องแรกคือเครื่องกล่องดิจิตอลแล้วก็เสียบสาย AV มาเข้าที่ Input ของตัวนี้ได้เลยเราเลือก Input เบอร์สามนะครับเบอร์ไหนก็ได้แต่ผมสะดวกเบอร์สามส่วนสาย Input เข้าทีวีเราถอดออกไปก่อนนะครับแล้วเราก็เสียบสายสีแดงเส้นนี้เข้าที่กล่องดาวเทียมแทนแล้วก็มาที่ Input ของตัว AV Selector ตัวนี้ผมเสียบที่ช่องเบอร์หนึ่งนะครับส่วนช่องเบอร์สองเราทิ้งว่างไว้ก็ได้นะครับหรือจะใช้ต่ออะไรก็ได้มาต่อไป Input เข้าทีวีแล้วก็เสียบ Output ของเครื่องนี้นะครับ Input ของทีวีก็คือ Output ของตัวนี้ส่วนวิธีการใช้งานเราก็แค่เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเท่านั้นเองเบอร์หนึ่งอ่าดาวเทียมมาแล้วเบอร์สามเอากล่องดิจิตอลก็มาง่ายไหมล่ะครับผมเบอร์หนึ่งอ่าเบอร์สามเบอร์หนึ่งเฮ้ยสนุกเหลือเกินทีวีบ้านไหนมีช่องเสียบ AV น้อยๆต้องใช้ตัวนี้ด้วยนะครับ